จับเข่า เล่าเรื่อง ความเดิมตอนที่แล้วชายชุดคลุมเขาได้อ้างว่าพิธีกรรมนั้นได้เสร็จสิ้นไปแล้วมันคือพิธีอะไรกันแน่ ทาสปอบป้าเอี่ยมก็ได้สลายหายไป พญาคราวและพวกก็ได้ตายจนสิ้นเหลือไว้เพียงแต่พวกท่านเลิศเขาได้รับชัยชนะในศึกอันยาวนานนี้ ทว่าทิ้งเขานั้นได้พบเจออะไรบางอย่างมันคือด้ามมีดเก่าๆอันเกี่ยวข้องกับพรานลีซอตามคำของจุกที่ว่าเอาไว้ ก่อนจะรับชมรับฟังขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ดวงจันทร์ที่เคยส่องแสงสีแดงฉานเริ่มกลับมาเป็นปกติอีกครั้งหนึ่งมันส่องสว่างเป็นค่ำคืนอันแสนสุข ท่านเลิศที่นั่งสนทนากับทิ้งอยู่เขาถามแผนการในอนาคตของชายหนุ่ม คิดว่าจะทำอะไรต่อ ทิ้งจึงบอกว่า ตนนั้นจะออกตามล่าเพชรนคราชรวบรวมคนมีฝีมือแล้วก็ออกเดินทาง ท่านเลิศได้ยินก็ตกใจนักแล้วเรื่องสยามเทรดดิ้งที่พวกเราจะร่วมมือกันสร้างมันขึ้นมาล่ะ ท่านเลิศกล่าวทิ้งจึงบอกว่า ตนนั้นไม่ได้รีบไปเร็วๆนี้ตนอยากจะอยู่ช่วยก่อตั้งสยามเทรดดิ้งให้เสร็จก่อน อีกอย่างหนึ่งตนต้องการสืบเรื่องเพชรนคราชให้แน่ชัด ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะค่อยว่ากันอีกที ว่าแต่ท่านเลิศจะทำอะไรต่อไป ทิ้งสวนถาม ท่านเลิศคิดอยู่พักหนึ่งก่อนจะพูดว่า ตนนั้นก็คงรักษาคำแก้วให้หายและก็สร้างหมู่บ้านนี้ให้เป็นเมืองท่าจุดเริ่มต้นของสยามเทรดดิ้งชายมาดดีกล่าวทิ้งยิ้มแล้วก็พูดว่า ท่านทำสำเร็จแน่ชายสองคนนี้จะเป็นผู้ร่วมอุดมการณ์ที่ดี ทิ้งกล่าวพลางมองไปยังชายทั้งสองที่นอนอยู่คือโทมัสและอากล้วย เวลาล่วงเลยผ่านไปหลายเดือนชายมาดดีตื่นขึ้นมาในตอนเช้าอันสดใสในเรือนของตน เหงื่อแตกโซมกายลุกขึ้นมานั่งหอบเขายังคงฝันถึงเรื่องราวที่ผ่านมา กระทั่งเสียงของหญิงสาวเล็กๆค่อยๆถามท่านเลิศว่า ท่านฝันเรื่องเดิมอีกแล้วหรือ ท่านเลิศได้ยินหันไปมองเจ้าของเสียงนี้เธอคือคำแก้วที่มองมาอย่างท่านเลิศด้วยความเป็นห่วง คำแก้วจึงพูดต่อว่า ตอนนี้ทุกอย่างมันจบไปแล้ว หญิงสาวกล่าวพลางค่อยๆเอามือมาจับแขนของท่านเลิศ ข้อมือของเธอนั้นเต็มไปด้วยของขลังและตะกรุดปลุกเสกพันไว้จนเต็มแขนของเธอ เราออกไปหาข้าวปลากินกันเถอะคำแก้ว ท่านเลิศกล่าวพลางค่อยๆลุกขึ้นค่อยๆเดินมาพยุงร่างของคำแก้ว น้องต้องดูแลตัวเองมากๆนะ กำลังท้องกำลังไส้ท่านเลิศกล่าวคำแก้วยิ้มแล้วก็พยักหน้าประตูห้องถูกเปิดโดยท่านเลิศเผยผู้คนมากมายกำลังยกของกันวุ่นวาย อาก้วยกำลังยืนจดบันทึกนับจำนวนของบัดนี้ชายชาวจีนคือหนึ่งผู้ก่อตั้งสยามเทรดดิ้ง อาก้วยตะโกนโวกเวกโวยวายเรื่องงานที่มันยังไม่ถูกใจตนนัก ท่านเลิศเรียกอาก้วยชายชาวจีนได้ยินก็หันมาก่อนจะพูดกับท่านเลิศว่า มันก็ต้องดุด่ากันเสียบ้างทำงานสะเพร่าเสียชื่อสยามเทรดดิ้ง ตนนั้นอุตส่าห์ได้ท่านหลอดมาลงทุนอาก้วยกล่าว ก่อนจะหันไปหาชายฉกรรจ์คนงานแล้วก็พูดว่า รู้ไหม ตนนั้นเป็นคนแจวเรือให้มาดามเมียท่านหลอดมาก่อน มันลำบากแค่ไหน อย่าให้แกเสียชื่อและอย่าให้ท่านเลิศเสียชื่อ เรื่องเก่าคร่ำครึอีกแล้วเล่าไอ้เรื่องพวกนี้มาเป็นร้อยรอบแล้วเห็นจะได้ ข้าละฟังจนท่องได้ขึ้นใจ จู่ๆชายฝรั่งนามว่าโทมัสก็พูดขึ้นขณะเขากำลังตรวจของที่อยู่บนเรือนของท่านเลิศ เป็นเยี่ยงไรบ้างโทมัส การเจรจาเป็นไปได้ด้วยดีหรือไม่ ชายมาดดีกล่าวถามโทมัสหันมายิ้มแล้วก็พูดว่าอย่าเรียกว่าแค่ดี มันเยี่ยมไปเลยละ ตอนนี้ชาวต่างชาติเริ่มมาร่วมลงทุนกับพวกเรามากนัก เงินทองกำลังไหลมาเทมา สิ้นคำของโทมัส ท่านเลิศได้ฟังก็ยิ้มออกมาบอกว่าหากไม่ได้โทมัสการเจรจาคงเป็นไปได้ลำบากภาษาต่างชาติและการเจรจามันเป็นสิ่งสำคัญขอบใจเอ็งมากนะโทมัสชายมาดดีกล่าว ว่าแต่ไอ้ทิ้งล่ะ หลังจากมันทำพิธีให้คำแก้วมันก็หายไปเลยงานการไม่ทำโทมัสกล่าว ท่านเลิศและอาก้วยทำหน้าสลด ทิ้งมันกำลังสืบเรื่องเพชรนาคราชของมัน ไม่ได้พบไม่ได้เจอมันหลายเดือนแล้ว ประเดี๋ยวมันก็คงกลับมาละ มันสัญญากับพวกเราเอาไว้แล้วว่าหากมันจะออกเดินทางมันจะมาลาพวกเราก่อน อากล้วยโทมัสได้ยินต่างก็เศร้าใจจังหวะนั้นเองเสียงเรียกของชายร่างท้วมก็ดังขึ้นเขาคือช้างนายท่าที่หอบลูกสมุนสองคนก็คือไอยมและไอลักษ์ขึ้นมาบนเรือนของท่านเลิศ ชายร่างท้วมกล่าวทักทายอย่างเป็นมิตรก่อนจะหันไปหาไอยมแล้วก็พูดกับไอยมว่า เอาของให้คำแก้วซะสิยมได้ยินแล้วก็ไม่รอช้ารีบเอาของให้คำแก้วทันที ท่านเลิศมองของที่ยมยื่นให้คำแก้วลักษณะเหมือนกับรากพืชอะไรสักอย่างท่านเลิศสงสัยจึงกล่าวถามกับช้างก่อนจะค่อยๆพาคำแก้วนั้นนั่งลงตรงศาลาเล็กกลางเรือน ข้านั้นได้มาจากชาวต่างชาติที่มาค้าขายกับพวกเรา ได้ยินว่ามันเรียกว่าโสม คุณสมบัติมันอย่างกับยาอายุวัฒนะราคามันแพงไม่เบาเชียวละ อีกทั้งหายากด้วยเอาต้มกับน้ำเป็นชาให้คำแก้วได้ดื่มจะช่วยบำรุงร่างกายอย่างดี ช้างกล่าว อากล้วยที่อยู่ใกล้ๆถึงกับต้องวางงานตรงหน้าแล้วก็เดินเข้ามาดูพืชนามว่าโสมชายชาวจีนตาโตก่อนจะพูดว่าโสมจีนไม่ใช่หรือ หายากไม่เบา ของดีเชียวละสิ้นคำคำแก้วยกมือไหว้ก่อนจะกล่าวขอบคุณกับช้าง ท่านเลิศก็ขอบคุณช้างเช่นกันจากนั้นช้างก็พูดต่อว่าตอนนี้สยามเทรดดิ้งของเรานั้นเติบโตยิ่งนักเรือเทียบท่าทั้งสองหมู่บ้านอย่างแน่นขนาด หนทางที่เชื่อมระหว่างกันก็มีพ่อค้าเร่ต่างสัญจรกันคับคั่งการค้าขายกับเมืองหลวงเติบโตจนเจ้าเหนือหัวให้ทหารมาช่วยเฝ้าระวังพวกโจรและดูแลความปลอดภัย ตอนนี้หมู่บ้านของเราปลอดภัยชาวบ้านมาอาศัยกันอยู่อย่างมากมายทุกคนต่างอยู่ดีกินดีมีความสุขอิ่มท้องกันทั่วหน้าอ๋อข้าลืมไปอย่างหนึ่ง ท่านเลิศต้องไปร่วมพิธีเปิดโรงนาฏศิลป์ด้วย ชาวบ้านขอให้ท่านเป็นเจ้าภาพร่วมแสดงความยินดีช้างกล่าวท่านเลิศยิ้มก่อนจะรับปากระหว่างนั้นเองเสียงเดินขึ้นบันไดก็ดังขึ้นเผยร่างของมะขินที่เดินนำบ่าวกำลังถือสำรับอาหารเต็มไม้เต็มมือ อาหารเตรียมพร้อมแล้ว มาร่วมกันกินข้าวกินปลาด้วยกันก่อน มะขินกล่าวพลางกำชับให้บ่าวจัดการวางสำรับบนศาลาเล็ก ทุกอย่างถูกตะเตรียมจนเสร็จแต่ละคนเริ่มนั่งประจำที่เตรียมจะกินข้าวกินปลากันจังหวะนั้นเองมะขินผู้กำลังจัดเตรียมสำรับอีกเล็กน้อยเพื่อให้มันสวยงามตามงานถนัดตาของมะขินก็มองท่านเลิศพอดีชายมาดดีกำลังชี้ไปทางอากล้วยชายชาวจีนผู้กำลังเล่าเรื่องในอดีตอย่างไม่จบ มะขินคิ้วชนกันก่อนจะหันไปทิศที่อากล้วยยืนอยู่แล้วก็ตะโกนว่า พี่กล้วยมากินข้าวกินปลาได้แล้ว พวกนั้นเขาฟังเรื่องของพี่จนเก็บเอาไปฝันร้ายแล้วกระมัง สิ้นคำอากล้วยไม่ถึงอึดใจมะขินก็ตะโกนสวนทันทีว่าไอ้กล้วยกินข้าวกินปลาจะได้มีแรงทำการทำงานอย่าให้ต้องลุกขึ้น มะขินกล่าวเพียงเท่านั้นอากล้วยถึงกับหยุดเล่าเรื่องเขายิ้มแห้งๆพลางขานรับจ้าเมียจ๋าแล้วก็เดินมาร่วมวงทันทีเหตุการณ์นี้สร้างความขบขันให้ทั้งพวกช้างท่านเลิศและคำแก้วหรือแม้แต่โทมัส ข้าเห็นแบบนี้แล้วรู้สึกโชคดีนักที่ไม่ได้สรรหาเมียโทมัสกล่าวยิ่งสร้างความขบขันให้คนอื่นๆขึ้นไปอีกจู่ๆท่านเลิศก็ทำหน้าเหมือนกับจะร้องไห้พลางมองหน้าทุกคนที่ล้อมวง พี่เป็นอะไรหรือคำแก้วกล่าวถาม ไม่มีอะไรหรอก ข้าแค่ดีใจที่พวกเรานั้นได้กลับมานั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันอีก ทุกอย่างที่ตั้งใจไว้มันก็เป็นไปได้ด้วยดี ขอบคุณทุกคนมากๆนะ ข้านั้นมีความสุขจริงๆ ถึงแม้จะขาดไอ้ทิ้งอีกคนก็ตาม ท่านเลิศกล่าวคำพูดของชายมาดดีมันทำให้แต่ละคนนึกถึงอดีตที่ผ่านมาช่วงเวลาอันหนักหน่วงของชีวิตเหล่านั้นทำให้ไอยมปล่อยน้ำตาร้องโฮเสียงดังสนั่น แต่ละคนทำหน้าสลดก่อนที่โทมัสบอกให้กินข้าวก่อนประเดี๋ยวท่านเลิศต้องเข้าไปในหมู่บ้านอีกสิ้นคำทุกคนก็กินข้าวกินปลาจนเสร็จ ท่านเลิศก็เข้าไปในห้องของตนก่อนจะหยิบข้าวของแล้วก็ย่ามติดตัวตนไปด้วย ข้าพร้อมแล้ว ท่านเลิศกล่าวบอกกับช้างที่กำลังยืนรออยู่ข้างนอก ช้างเดินนำพร้อมกับพูดไปด้วยว่าเกวียนจอดรออยู่ข้างหน้าเรือนแล้ว สิ้นคำท่านเลิศก็หันไปบอกกับคำแก้วว่าไม่นานนั้นตนก็กลับมีโทมัสกับอาก้วยอยู่ไม่ต้องเป็นห่วงอันใดอย่าทำอะไรหักโหมมะขินฝากดูแลคำแก้วด้วยชายมาดดีกล่าวทางมะขินก็รับปากทันที อากล้วยและโทมัสก็เช่นกัน จากนั้นท่านเลิศก็เดินไปขึ้นเกวียนที่รออยู่หน้าเรือน เกวียนค่อยๆเริ่มออกเดินทางหลังจากที่ทุกคนขึ้นมาครบ ยมลักษ์นั่งอยู่ข้างหน้าปล่อยให้ช้างกับท่านเลิศนั่งอยู่ด้านหลัง ระหว่างที่เกวียนกำลังขับเคลื่อนที่เข้าสู่เส้นทางสัญจร รอบๆก็มีทั้งเกวียนพ่อค้าเร่และชาวบ้านเดินไปมาอย่างไม่ขาดสาย ป่าที่เคยน่ากลัวกลับร่มรื่นและไม่ร้อนเสียงกล่าวทักทายท่านเลิศดังอยู่ตลอดเวลาชายมาดดียิ้มและทักทายกลับทุกคน ระหว่างนั้นท่านเลิศก็มองความสำเร็จของตนลมเย็นพัดกระทบกายสองข้างทางเป็นป่าร่มรื่นผู้คนคับคั่งปิดท้ายด้วยแสงแดดอันอบอุ่นกระทบบ่าชายมาดดีคิดพลางสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด หลับตาและดื่มด่ำกับความสุขนี้ผ่านไปพักหนึ่งท่านเลิศก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านตอนนี้มันต่างกว่าแต่ก่อนนักพื้นที่ในหมู่บ้านเริ่มถูกจับจองแน่นขนาดเสียงตะโกนพ่อค้าแม่ขายดังไม่ขาดสายผู้คนต่างพากันจับจ่ายใช้สอยใบหน้าแต่ละคนมีแต่รอยยิ้มท่านเลิศที่นั่งเกวียนอยู่เห็นแบบนี้ก็มีความสุข กระทั่งเกวียนมาจอดหน้าโรงนาฏศิลป์หลังเดิมตอนนี้มันถูกบูรณะขึ้นมาใหม่หลังจากปล่อยทิ้งร้างไว้นานนม เหตุว่าครูสอนนาฏศิลป์ผู้นั้นได้ฆ่าตัวตายหลังจากไอ้ปื๊ดมือดนตรีเอกกับมะลินางรำที่เก่งที่สุดในคณะได้หายตัวไปแกไม่เหลืออะไรจึงผูกคอในเรือนโรงนาฏศิลป์หลังนี้ จึงทำให้โรงนาฏศิลป์ถูกปล่อยร้างเอาไว้เป็นพักใหญ่ กระทั่งกาลเวลาเริ่มทำให้ผู้คนลืมเลือนจึงบูรณะโดยองค์เหนือหัว ตอนนี้ก็มีครูฝึกสอนคนใหม่ท่าทางมีฝีมือเอาการส่งตรงมาจากวังหลวง ท่านเลิศค่อยๆลงจากเกวียนท่ามกลางสายตาของเหล่าชาวบ้านเขาได้รับการปรบมือเรียกนามเหมือนกับดาราในละครท่านเลิศโบกมือก่อนจะกล่าวเปิดโรงนาฏศิลป์หลังใหม่นี้ ไม่นานนักท่านเลิศก็กล่าวเสร็จก่อนจะกลับเรือนของตนเพื่อไปดูคำแก้วตาของท่านเลิศเหลือบไปเห็นชายหน้าคุ้นผู้หนึ่งเขายืนปะปนอยู่กับหมู่ผู้คนที่มาร่วมแสดงความยินดีนี้ท่านเลิศรีบขอตัวพุ่งไปยังชายหนุ่มหน้าคุ้นผู้นั้นชายมาดดีพยายามแหวกผู้คนตามหลังชายต้องสงสัยไปติดๆกระทั่งมาถึงใต้ต้นกามปูท่านเลิศตัดสินใจตะโกนเรียกนามไอ้ทิ้งใช่ไอ้ทิ้งหรือไม่ สิ้นคำทุกอย่างก็เงียบมีเพียงแต่สายลมพัดผ่านต้นกามปูต้นใหญ่ ใบไม้กระทบกันดังเสียงแซ่จังหวะนั้นเองชายที่ท่านเลิศคิดว่าเป็นไอ้ทิ้งค่อยๆหันมาปรากฏว่ามันคือไอ้ทิ้งจริงๆ ท่านเลิศเห็นก็ตาโตก่อนจะน้ำตาคลอเบ้าท่านเลิศรีบปรีถามว่าหายไปไหนมาพวกเรานั้นเป็นห่วงกันมากท่านเลิศกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ทิ้งเงียบพลางมองหน้าท่านเลิศก่อนจะพูดออกมาว่า ตนจะออกเดินทางแล้วนะ เพียงสิ้นคำเท่านั้นท่านเลิศน้ำตานองทันทีพลางพูดกับทิ้งว่า จะไปตามหาไอ้เพชรนคราชนั่นน่ะหรือ มันอาจจะเป็นแค่ข่าวลือ พอเสียทีเถิดมาใช้ชีวิตทำงานกับตนอยู่อย่างมีความสุขไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากนักตอนนี้ทุกอย่างมันก็เป็นไปได้ด้วยดี ท่านเลิศกล่าวทิ้งได้ยินก็พูดสวนท่านเลิศทันทีว่า ท่านไม่ได้สูญเสียคนรักเหมือนกับตน ท่านไม่มีวันเข้าใจ ทิ้งตะคอกเสียงดังคำพูดของเขานั้นแทงใจชายมาดดีที่คิดว่าไอ้ทิ้งนั้นเหมือนลูกรัก ท่านเลิศถึงกับยืนนิ่งคาดว่าจะเกิดจากอาการช็อกน้ำตาที่มีมากมายอยู่แล้วก็พรั่งพรูเพิ่มขึ้นออกมาอีก ทิ้งเห็นก็รีบขอโทษบอกว่าตนนั้นไม่ได้ตั้งใจสิ้นคำท่านเลิศกลับมาได้สติอีกครั้งก่อนจะปาดน้ำตา เขาทำหน้าตาเข้มแข็งสมกับเป็นชายชาตรี ก่อนจะพูดกับไอ้ทิ้งว่าตนนั้นเข้าใจดีมันก็เป็นอย่างที่ทิ้งกล่าวจริงๆแต่สิ่งที่ตนเสียใจมากที่สุดมันไม่ใช่คำพูดหรอกแต่เป็นเรื่องที่ทิ้งนั้นผิดคำสัญญาในรับปากกับตนแล้วว่าหากจะไปจะมาลาบอกพวกตนก่อนสิ้นคำทิ้งก็มีใบหน้าที่สลดแล้วก็พูดว่าไม่ใช่ตนอยากจะผิดสัญญาแต่การจากลานั้นมันทำให้ตนใจสลายตนไม่อยากเห็นน้ำตาเหล่าพี่น้องตนกลัวว่าเปลี่ยนใจแล้วไม่อยากไป สิ้นคำท่านเลิศเข้าใจในหัวอกของทิ้งทันทีแต่ด้วยความเป็นห่วงชายมาดดียังคงถามย้ำว่า จะไปแล้วจริงๆหรือแน่ใจแล้วนะว่ามันมีอยู่จริงอีกอย่างรู้แล้วหรือว่ามันอยู่ที่ใด ท่านเลิศยิงคำถามเป็นชุดใส่ชายหนุ่ม ทิ้งได้ยินพยักหน้าก่อนจะพูดว่า หลังจากที่ตนได้สืบมาตนก็ได้รับการยืนยันว่ามีอยู่จริงส่วนเรื่องสถานที่นั้นตนก็ไม่แน่ใจ เหตุว่ามันเกี่ยวข้องกับป่าลับแลคงจะไม่ได้พบเจอมันง่ายๆเป็นแน่ทิ้งกล่าวตอบท่านเลิศระหว่างนั้นทิ้งก็ค่อยๆควักตุ๊กตาดินเผาจุกมอบให้กับท่านเลิศพร้อมกับพูดกับจุกว่าตนนั้นอยากให้จุกดูแลท่านเลิศต่อจากนี้และตลอดไป ท่านเลิศได้ยินคำพูดอันเหมือนสั่งเสียหรือตายไปนี้ชายมาดดีสวนทิ้งทันทีว่า ต้องกลับมา พวกข้านั้นรออยู่ที่นี่กลับมาให้ได้แล้วก็มารับไอ้จุกไปด้วย ว่าแต่ให้ข้ามาจะดีหรือเก็บไอ้จุกไว้ปกป้องตนเองดีกว่าหรือไม่ ท่านเลิศกล่าว ทิ้งส่ายหัวก่อนจะบอกว่า ตนนั้นแข็งแกร่งมากพอแล้วอีกอย่างตนได้ทำพิธีปลุกเสกตุ๊กตากุมารมาอีกตนแม้มันจะแข็งแกร่งสู้ไอ้จุกไม่ได้แต่มันก็พอจะปกป้องตนได้สิ้นคำท่านเลิศก็รีบล้วงของในย่ามอันเป็นด้ามมีดหมอที่ตนนั้นได้จากบิดาให้กับไอ้ทิ้งทันที ชายหนุ่มทำหน้างงถามถึงเหตุผลที่ให้ของสำคัญเช่นนี้ ท่านเลิศจึงบอกไอ้ทิ้งว่ามันอยู่กับตนก็คงเป็นแค่ด้ามมีดธรรมดาไร้ประโยชน์สู้เอาให้ไอ้ทิ้งดีกว่าพ่อของตนคงดีใจและปกป้องทิ้งได้ ชายหนุ่มรับด้วยความเต็มใจก่อนจะหยิบยื่นมีดหมอของตนให้กับท่านเลิศ แน่นอนว่าท่านเลิศก็งงงวยถามเหตุผลกับชายหนุ่มทิ้งจึงบอกว่ามีดหมอเล่มนี้มันก็เป็นของพรานคงมาก่อนจนกระทั่งตนนั้นได้ถือครองสุดท้ายตนก็อยากให้มันปกป้องท่านเลิศเอาไว้เช่นกัน หากว่าพบเจอเหตุการณ์คับขันมันจะช่วยท่านเลิศได้แน่ทิ้งกล่าวจากนั้นทิ้งก็ทำหน้าสลดอีกครั้งก่อนจะพูดออกมาเบาๆว่าถึงเวลาที่ตนนั้นต้องลาแล้ว ท่านเลิศได้ยินก็นิ่งไปก่อนจะรีบถามว่า ไม่บอกอากล้วยกับโทมัสหน่อยหรือ นั่นก็พี่น้องทิ้งได้ยินก็ส่ายหัวบอกว่าแค่ลาท่านเลิศคนเดียวตนก็แทบจะร้องไห้อยู่แล้วหากเจอกับพวกนั้นอีกก็คงจะบ่อน้ำตาแตกส่วนเรื่องคำสาปปอบในตัวคำแก้ว ท่านไม่ต้องเป็นห่วงอันใดอีกเจ็ดวันมันก็สลายไปแล้วล่ะ อาคมที่ตนทำ มันแข็งแกร่งจนสังหารปอบภายในกายของคำแก้วได้ รักษาสุขภาพด้วยนะ พ่อทิ้งกล่าวแล้วก็ยิ้ม ก่อนจะค่อยๆหันหลังเดินเข้าไปในฝูงชนปล่อยให้ท่านเลิศยืนน้ำตานองหน้าตรงนั้น ไม่มีคำฉุดรั้งใดๆออกมาจากปากของท่านเลิศอีกเหตุว่าชายคนนี้รู้ดีพูดอย่างไรทิ้งก็คงไม่ฟังท่านเลิศได้แต่ยืนนิ่งอยู่ใต้ต้นก้ามปูตัดไปทางถ้ำแห่งหนึ่งมันมืดมิดและมีเสียงน้ำหยดลงกระทบกับพื้นดินเป็นจังหวะ แววตาสีแดงฉายออกมาจากความมืดมันเป็นแววตาของสัตว์ร้ายที่น่ากลัว กระทั่งเสียงย่างเท้าดังก้องสะท้อนไปกับผนังถ้ำไปมา ร่างๆนั้นค่อยๆโผล่ออกมาจากถ้ำจนแสงแดดในยามเช้าจากภายนอกกระทบเข้ากับใบหน้านั้น ปรากฏเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่ตัวหนึ่งท่าทางดูดุร้ายและเกรี้ยวกราดเป็นอย่างมากมึงฆ่าลูกกูกูแค่อยากอยู่อย่างสงบแท้ๆมนุษย์มันก็เลวเหมือนกันทุกตัวกูจะฆ่ามันให้ได้ไอ้ชายคนนั้น ในใจของเสือโคร่งตนนี้คิดแท้จริงแล้วมันคือเสือสมิงตัวที่พญาคร้าวได้ลั่นไกเข้าใส่ในพงหญ้าก่อนที่พญาคร้าวจะโดนท่านเลิศสังหาร ระหว่างที่ความพยาบาทอาฆาตแค้นกำลังพวยพุ่งออกจากไอเสือโคร่งตัวใหญ่ตัวนี้ มันก็มีอีกร่างหนึ่งโผล่มาก็คือเด็กคนหนึ่งกำลังเดินออกมาจากถ้ำเช่นกัน เด็กน้อยเดินมาใกล้ๆเสือโคร่งตัวใหญ่ก่อนจะค่อยๆมาคลอเคลียเสือโคร่งตนนี้ ก่อนที่เขานั้นจะพูดออกมาว่า แม่ อย่าไปเลยนะหนูกลัว กลัวว่ามนุษย์มันจะสังหารแม่ไปอีกคน ทว่าไม่มีคำตอบใดๆตอบกลับจากเสือโคร่งตัวนี้นอกจากเสียงคำรามในลำคอ เอาล่ะครับเรื่องราวของหมู่บ้านลับแลกำเนิดปอบจะจบลงในอีกไม่ช้าหลังจากนี้จะเป็นเนื้อเรื่องช่วงเสือสมิงตามคำบอกเล่าของผู้เฒ่าหมู่บ้านของพรานแดงอีกทั้งเป็นเรื่องราวที่เชื่อมกับหมู่บ้านปอบปริศนาในตอนที่ผู้ใหญ่เล่าถึงผู้ใหญ่บ้านคนแรกให้กับพรานแดงในสมัยเด็กได้ฟังห้ามพลาดเลยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานประมาณปีกว่าๆ พรานป่าลับแลก็คงจะมีอีกไม่มากและจะจบลงในอีกไม่ช้านี้มันจะจบอย่างสมบูรณ์ไม่มีทิ้งท้ายใดๆเอาไว้ทั้งสิ้นนิยายเรื่องใหม่ในครั้งหน้าท่านผู้ชมอยากจะฟังแนวไหนอย่างไรคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับเช่นนั้นก็โปรดติดตามในตอนหน้าหมู่บ้านลับแลกำเนิดปอบหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมเสมอไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ